สวัสดีค่ะ วันนี้คิตาคิต้ามา
มาวัดอะไร
วัดที่ริมน้ำ
วัดช้างรอรอง
วัดช้างรอรอง
วัดช้างรอ
วัดช้างรอง
วัดช้างรอง
อ่าพาไปดูหน่อยสิโอ้โหสวยดูดู
ตรงนั้นมีเทวดาด้วย ไปดูกันไปดูกัน นี่มา อ๋อนี่เธอเรียกนี่มา
มองที่หมายให้
หมา
นี่พระอะไร พระเจ้าทันใจ ช้างรอง
พ่อตรงนี้เขาสมัยด้วยเลย คือที่
ไหว้พระยังลูก
จ้า
นี่นี่อะไร
ปิดประตู ตรงนี้อะไร
ว้าว อ๋อมีครุ มีครุมีช้างเอราวัณ
ดูเทวดา
ทีพระธงสี่
ไปดูเทวดากันไหน อ้า
สี่สอง
อ้า
อันนี้สอง
เจ้ามีก็มีของพ่อเจ้าแม่กวนอิม
โล โลโลโบก พระธรรมดา
พ่อเดี๋ยวมาดูวัด
นี่คือเจ้าพระพุทธเจ้า
พระที่ตายไปแล้วเนี่ยพระตาย
ครูบาจันตะ
ครูบาสันตะ ทำไมเขาตายอ่ะพระอ่ะ
วิหารพระกสิติ คันราชามหาโพธิสัตว์
ญี่ปุ่น พ่อแต่อันนี้วัดญี่ปุ่นอันนี้วัดญี่ปุ่น
พระแม่ นี่อะไร
นี่คืออะไร
นี่คืออะไร
นี่คืออะไรคืออะไรที่มันฟันแหลมมากมองมอง
มอมมั้งมอมอ่ะมอม
ทำไมฟันแหลมมาก
มาเทวดา ของเทวดามาโปรด
ตรงนี้ก็มี ลมดอกบัวจะ ทำไมมันดำอ่ะพ่อ อ๋อกบใหญ่เลย อ๋อ
พูดถึงความโบราณบ่อน้ำโบราณ
บ่อโบราณปลาอันนี้บ่อโบราณปลา
เดี๋ยวที่พ่อ บ่อ
อันนี้คืออะไร
บ่อน้ำโบราณ
บ่อน้ำโบราณ
สมัยเจ้าแม่จามเทวี ใช้ใช้อาบให้ช้าง
ช้างอยู่ไหน
สมัยเจ้าแม่จามเทวีใช้
สมัยนี้ก็เขาก็
คนพ่อช้างอยู่ไหนอ่ะ
ช้างมีนี่วัดช้างรอง บอกเลยว่าเป็นวัดที่ประธาน
ทำไมช้างไม่มี
ติดป้ายไว้หมด น้ำสวย เครื่องสูบน้ำสมัยเจ้าแม่
ห้องห้อง
ลองเหยียบน้ำ
เดี๋ยวหนูก็
ตกลงเรายังไม่รู้นะพระธาตุอะไร
โอ้ยพระ
ชื่อหาชื่อก่อน
ทำไมพระไม่ใส่ทำไมพระไม่
คุณแม่ คุณแม่ก็ไม่พลาดนะเดินใส่มา
อ้าวก็มีคุณพ่อ
แต่เสียงมันจะเข้าไหม
คุณพ่อภาคแล้วไงกับลูกไง
อันนี้พระธาตุอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
จะไปสืบให้เดี๋ยวขึ้นเสือ
ถอดรองเท้า พ่อเดี๋ยวหนูตีกลองใหญ่ให้ดู
พระธาตุพระธาตุเจดีย์สีช้างรอง
พระธาตุเจดีย์สีช้างรองนะคะ
พ่อลองเข้าไปในนั้นดู เดินอยู่
เดี๋ยวพ่อเดิน
กอง ตัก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  จะบอกโอ๊ะ จะนุ่งหมดนึกว่าพัด ของจริง
ของจริงไหมเนี่ย
ไม่ใช่ของปลอมนี่ของปลอม
นี่ในภายในวิหาร
พ่อ
โอ้
เหมือน
ในวิหารมี
สวย
แบบนี้อ่ะ
นาฬิกา
บัดขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
เธอเรานั่งตรงนี้
พระประธานสวยมากเลยนะคะ
น้องตาอย่าขึ้นไปเดี๋ยวตก
ได้
เขาให้ไม่ให้ขึ้นนะคะลูก
เธอเรากระโดดเอาไว้
ไม่วิ่งเล่นนะคะลูก เดี๋ยวโดนพระลงโทษนะตรงนั้น
มองลอดออกไปเป็นประตูแม่น้ำโขง
อาสนะเขาไม่ให้ขึ้นนะ เขาไม่ให้ขึ้นนะเพราะพระเขานั่ง
เป็นแม่น้ำพอดีเลยพระตรงแม่น้ำพอดี
วัดช้างรองจะอยู่ตรงข้ามกับประตูท่านาง กำแพงเมืองเก่าของลำพูน
ทำไมเสียงมันกลับ ฮะ นี่รองเท้าเราไม่อยู่
ถ้าใครอยากทำบุญเก้าวัดภายในวันเดียว ให้มาที่
รองเท้าไม่อยู่
ลำพูน
จังหวัดลำพูนได้เลยนะคะ
เดินไปรอบมันก็ได้เก้า
เก้าวัดนี่ ภายในวันเดียวเลยนะคะ เฉพาะในเมืองนี่ก็ได้ประมาณ
วัด
สี่วัดห้าวัดแล้ว
วัดช้างร้องก็ เอาไว้
ก็เป็นอีกวัดหนึ่ง
อาบน้ำช้าง พี่ต้ามาปิดรายการเร็วๆวัดมันมีอยู่แค่นี้แหละ
สวัสดีค่ะ
อามา
มาปิดรายการก่อน
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง subscribe
อ่าสวัสดีค่ะก่อน
แชร์กดไลค์ กดกระดิ่ง
อามา
ขอบ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณขอบคุณก่อน
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปแล้ว